สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม เอา บรรยากาศลุ้นรางวัลกันครับพี่น้องเนาะครับลุ้นรางวัลไม่ว่าจะเป็น สามตัวหน้าสามตัวหลังครับสองตัวแล้วก็รางวัลที่หนึ่งเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวไป รับชมรับฟังน้ำกันครับ เอาจังใดก็ ไปลุ้นกันครับพี่น้องเนาะครับ มาลุ้นรางวัลกันครับผม เลขท้าย สองตัว
มันสิหยุดจังซี่ล่ะ
เลขท้ายสองตัว บรรยากาศลุ้นรางวัล กำลังขนใหม่พอดีครับ หวดว่างหันขนเข่ามานี่ขนใหม่
สองสอง
ยา ซื้อสองสามผู้ได้บอกสองสองครับเชีย
ที่ว่าว่าสองสี่
เด็กล่างออกสองสองครับพี่น้องเนาะครับ เอา มาหลุนรางวัล เลข ที่หนึ่งกัน ครับ โอ้ถึงรางวัลที่หนึ่ง
ห้าสอง
สองห้าสอง สี่หกหนึ่งสองห้าสอง
ห้าสอง
สองห้าสอง แมน
ห้าสอง
อืม สองห้าสองเลข ว้าตัว สูตรสูตร
สองหา
สูตรนี่นี่
ก็จังว่ามัน
สูตรนี่ต้องเอาเดินต่อได้นี่สูตรนี่ ทิมบ่ได้ได้นี่
ก็จังว่าแล้ว เฉลยให้ เอฟ ซี เห็นว่าแต่ว่าเอาบ่เป็นนะ
แม่นอยู่ครับผมนี่สองสองมีสองตัวเลยออกสองหา เอาว่าเป็น
เฮ้ยมันขามขามไปเอาเอาห่างมันมาเอาหกอ่ะ
ครับ
ซื้อสองหก ตั้งว่าตัวละสี่ร้อยไหมบนล่างไหม
ป้าตัวสูตร
ต้องไปสนใจผู้ใดนะเอาอยู่นี่ก็แล้วนะ
แมน แมนแมน ป้าดเลขของตะของเนาะ
เมียนอยู่เฮาก็ไปเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นดับมันล่ะก็เลยบ่อยากเอาใส่
ของดี นี่ก็ให้สองหกหาอีกโอ้ยเนาะ
โอ้ เนาะแม่นบ่ซั่นน่ะ
แมนแมน เอาซอยกันจับวินเลยบาทนี่เอาซอยกันจับวินเลยงวดหน้านี่
แม่นแม่นโอ้ย
โอ้ยเอาให้ได้
หมูก็ซื้อนำหาเว้ย
เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาเอา
โอเค
เดี๋ยวผมสรุปเลขต่อกัน
โอ้
ครับพี่น้องครับผม เลขล่าง
โอ้
เอฟ ซี ส่งให้ โอ้ยเนาะสูตรหนึ่งกับแปดรุดครับผม เพิ่นให้มาสองก็เลยเอามาประกบใส่หนึ่งกับแปด
เฮาก็ซื้อสองหนึ่งเพราะว่า อัน เทิงเป็นเดือนสิบสองพร้อมเนาะเฒ่า
แม่นน้ำเชี่ยก็ว่าอยู่
พอจ้านายอีกค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ฝัน โอ้ยแต้มเดียว
สองหนึ่ง
เจ้าก็คือบ่ออกให้มันแล้วไปเลยเนาะเฒ่าสองหนึ่ง
ครับ พ่อดาบเส้นระยอง
ป้าดิพอ
เสียดายเพิ่นผิดหลักนิดหน่อย เพิ่นว่า
อืม
ซองละแสนถ้าออกกลับหรือไม่ออกสามตัวไม่เอาตังค์ นี่ครับ
แม่นดิเฒ่าเนี่ย
นี่นี่ถือว่าคักอยู่ตัวเดียวเลย
อืม
เซียนระยองพ่อดาบ
อืม
สุดยอดครับผม เซียนเขาใหญ่อันนี้ชุด เก้าคูของเพิ่น
คือหน่อยแต่บนอย่างเดียวบ่เฒ่า
สองหาแม่นเพิ่นจะมีเพิ่นจะเป็นสายบนแล้วก็ เลข ชุดกำลังวันครับผมเลข
อืม
เลขโค้งสร้างของเพิ่น นี่แหละครับ เซียนเขาใหญ่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ให้น้ำหนักสองหาปานใดเด้ เพราะว่าเพิ่นดับสอง
อืม โอ้โห
แม่น เพิ่น สูตรสูตรเด่นสูตรดับเพิ่นกันใส่กันครับผม
อืม
เลขสิบหกคู่กับเขาอยู่ครับพี่น้องเนาะสองหา
ออกตัวกลับเนาะ
แม่น พ่อร้อยเอ็ดครับผมครับ ผมสุดท้ายเพิ่นเพิ่นบ่ได้ประกบหาสองแต่ว่าชุดเตรียมนี่เพิ่นมีอยู่
อืม
แต่ว่าเลขติดบนของเพิ่นก็คือหากับเจ็ดเน้นไปที่หา
อืม
ครับนี่ถือว่าสุดยอดที่กันพ่อร้อยเอ็ดบ่ได้ทุบหำครับผม
<laughs> โอ้บันไดสิได้ทุบหำเนาะวันนี้อีพอ
<laughs> โอ้ยากเด้อเพิ่นว่า พอร้องมา เอฟ ซี ได้แน่ครับผมเพิ่นเอาแถวบนไปวิ่นกัน
อืม
เลขหกตัวนี่ เพิ่นได้อยู่แล้ว
เข้าทุกงวดบ่ซุมื้อนี่
เขาทุกงวดที่น้ำเชื่อ
แต่มันเป็นบนรางเนาะ
แอน แต่ว่าเพิ่งจะมาลดงวดเดียวแล้วก็มาเข้าอีกแล้วนี่ เลขวิ่งพอต่องวดก็คือให้สองแล้วก็ประกบคู่สองหา
อืม โอ้ยอีพ่อแม่อีพ่อต้องถูกแน่ๆเลยทีนี้
แม่นแต่ว่าเพิ่นมาเก่าหาอะไร อาจารย์ชายแดนกลับมาแล้วครับผม
อืม โอ้อาจารย์แม่
ล่างสองสองแล้วก็ สามตัวนี่เข่าลอยกับหน่วยครับผม ลักสิบหลุด เพิ่นให้สองหนึ่งสองสองเก้าสอง
อืม
นี่ครับ มาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีเข่าแล้วครับผมสิบหาคู่นี่ สองหา
หลุดจักงวดเด้อเฒ่า
โอ้น่าจะหลุด
สามบ่
สองงวดนี่แหละ
เตี้ย
อาจารย์แกงระยองนี่ระวังเลยครับผมเลขเพิ่นนี่ มาครบบนนี่สองหา ดึงเด่นมากอะสองหาอยู่เพิ่นบ่ได้ประกบ
อืม อืม
เลขล่างเพิ่นกะ พลาดนะครับผมเพราะว่า เอ่อออกสองสองเนาะ
อืม
เลขไม่มาด้วยกัน เลขเด่นเพิ่นหลุด อาจารย์แกงระยอง พ่อไพบูลย์เลขเด่น ว่าหันกะ หนึ่งกับหางวดนี้เข่าสองอยู่ครับผมเลขเด่นบนเพิ่น ประกบคู่ว่าเขา
เอาค่ะท่านผู้ชม หวยไทยออกแล้ว เอาหวยไทยไปลาวเลยค่ะ
แม่น
ไปข้ามโขงเลยค่ะ
ปู่ศรีสะเกษ สี่ตัวพิเศษรุดครับผม เขาหาตัวเดียว แต่ว่าต้องติดเลขสี่ตัวต้องมีตัวหนึ่งติดสิบหน่วย ปู่อารมณ์ดีเอาอยู่ครับผ้ม
โอ เก่งเก่งปู
โอ้หกกับแปดเอาอยู่เลยปู่
อืม
เนี่ยเส้นหนองคายครับผมที่ได้คุยกันเพิ่นกับเพิ่นกับพี่น้องเนาะสูตรนี้ โอ้ เรียกในตารางเพิ่น หาตัว
มีหาตัว
ซ้ำสองเห็นบ่
เนี่ย
ลอยมาไล่เกามาเสียเริ่มเดือนแล้วครับผมนี่
ติดหาเนาะ
แม่น เนี่ยสองสูตรนี่ สองสี่กับสี่ห้าหก สูตรลอยมาไล่นี่ แอดรัชนกหลักสิบล่างเข้าสองครับผม
สองหนึ่งอีกแล้วสาว
เลขพอใจเด็ดเลขล่างจากเกาหลีจึงได้ขึ้นบนครับพี่น้องน้องงวดนี้ล่างไม่ต้องกลับหาสอง
เพิ่นเน้นมาเลยบอกสาวว่าอันดัง
แม่นจะต้องไปสัมผัสกับเพิ่น แล้วก็ลักลอยเพิ่นเข่าครับผมลักลอยเข่ากับเลขเด่นล่างพอใจเด็ด
อืม
แม่ไม่ออกนามนี่ก็มาเชื่อกับมีข้อมูลให้เบิ่งอยู่เดี๋ยวสิตามเลขแม่อีกเทีหนึ่งนะครับผมนี่ ถือว่า สุดยอดครับพี่น้องเนาะต้องหาตัวประกบให้ได้
บนล่างบ่เท่า
เป็นบนราง
อ๋อ เอาใส่พอจ้านายเลย
โอ้เลขกันกำลังวัน
กำลังวัน
ได้ได้
พอจ้านายเขาทุกงวดเลย
พี่ประกายวิ่งบนเข้าสองครับผม แล้วก็ ผู้ศรีสะเกษวิ่งล่างเข้าสองสูตรไม่เป็น แล้วก็เลขบนลักลอยเข้าสอง นี่แหละครับลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะ ที่เด็ด พ่อสุพรรณ เข้าล่าง เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะมาลุ้นรางวัลกันครับ เสียดายครับผมงวดนี้ก็ถือว่าบ่ได้ครับบ่ได้ครับเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ ทุกๆท่านบ่ว่าจะเป็นเซียนหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้อครับผมสู่กันต่อ สิบหกธันวาคมหกสิบแปดครับ แต่ว่ามื้อแรกนี่อย่าลืมนะครับพี่น้องไปขามโค้งตำเล่าวกันต่อครับพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมครับสิบหกธันวาคมหกสิบแปด สวัสดีครับ